ภารกิจของเราวันนี้คือการตามหาซื้อไส้เดือน เราจะซื้อไส้เดือนไปเพาะเลี้ยงเป็นอาหารใหม่ให้กุ้งกันนะคะ
เรามาซื้อไส้เดือนกันที่เดียวที่มีขายคือร้านตกปลา นี่เปิดให้ดูหน่อยเปิดให้เด็กดูหน่อย ไหนไส้เดือนเป็นยังไงข้าเคยเห็นไส้เดือนไหมอ๋อเปิดได้อ๋อเปิดไม่ได้
มัน
ขายเป็นกล่อง
ใช่
กล่องละสามสิบห้าบาท
นี่นี่เป็นสิบประตัว
อ๋อมี
ยี่ห้ายี่ห้า
อ๋อยี่สิบห้าบาท
ใช่
สิบกว่าตัวเหรอ
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่เอาสองตัวงั้นเอาสองกล่องเลยอ่ะ เดี๋ยวกลับไปดูกันไส้เดือนที่บ้านไปดูเป็นยังไง
กลัว
กลัวทำไมอ่ะมันอยู่ในกล่อง
ถ้าไม่อยากลงตรงนี้เพราะว่าถ้ากลัวเข้าใจหลุด
ไม่หลุดออกไส้เดือนหลุดออก
ย่องเลย เด็กกลัวไส้เดือนเดินย่องเลยค่ะ
แล้วก็
ไปอ่ะขึ้นรถแล้วกลับบ้านไปเปิดที่บ้านลูก หรือท่า
มาเรามาเตรียมของกัน
ไส้เดือนที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะ
โอ้
จะเอามาให้กุ้งกินละ
โอ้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 
อะไร
Look this is called ไส้เดือน
ว้าวแล้วป๊าป๊าต้องให้บ่อนี้ด้วยไหม
ให้บ่อนนี้ก่อน
วางให้ให้อีกบ่อหนึ่ง
โอเค โอเควันนี้เราจะทำการเพาะไส้เดือนกันนะคะ
ถ้าขอไปเอาช้อนนะ
ได้ครับก็มีอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างอันดับแรกก็คือ กระมังใช้แล้วกระมังเหลือเนาะที่สองก็คือดิน ปลูกต้นไม้
แล้วก็
ไส้เดือนขาดไม่ได้ทาดา
เจ๊ดาช้อน
ไส้เดือน
คู่ช้อน
ผู้ช้อนน้ำนิดหน่อย กรรไกรแล้วก็มีด แล้วก็อาหารใช้เศษผักอะไรก็ได้นะครับที่เรากินเหลือ First what we need to do you know what we need to do we need to open the soil
โอเค
เราต้องเปิดดินก่อนนะครับแล้วก็เอาใส่เข้าไป
ในกระถางจิกอู
ใช่กระถางเจ๊กอู พอรอเจ๊กอูไม่รู้ว่าเรากระถางมา <laughs> อ้าวเทเลย อาต้าเอารดน้ำให้ป้าหน่อย รดน้ำให้แดด
รดน้ำให้ใคร นี่เหรอ
Yes.
แค่นี้
Uh, a little bit more please. More please. Okay, next what we need to do is เอาพี่ไส้เดือนใส่ลงไปเลย อยู่ตักเลย
ข้าวพูด
Who want to do? You do you want to do it?
This one for daddy. This one for Chita.
Okay. ตัก
พอปีเอา ดิน
Actually, you can use hand, you know. You want to use hand to catch it. Look, look at daddy. Come here, you. Come here, you. หนึ่งกล่องก็จะได้ประมาณเท่านี้นะครับ Ew, look.
This is ไส้เดือน โอ้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยก็สิบกว่าตัวนะ ไส้เดือน you can touch it by your hand, you see, and hold it by your hand, it's dry, you see. This is ไส้เดือน You want to try? Okay. Yeah, it's dry, it's not wet. No, you try.
เอาฉัน
You put your hand like this.
No.
Okay, and put it here.
มามีจับ No.
Look, look, it's running away. Look, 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 it's running away. Okay, new house. Goodbye, new house.
แล้วก็เราจะเท
ไส้เดือนตัวมันจะยึกยืยยึกยืยกระดูกกูปีกกะกีไป โอเค ready and go. Goodbye ไส้เดือน โอเค อันนี้กล่องแรกไปแล้ว อุ้ย มุดเร็วมากเลย ดูสิ มุดเร็วมากเลย ดูสิ มันจะมุดลงใต้ดินเห็นไหม
มุดกันเยอะ
เยอะมากเลยมุดกันเยอะมากเลย
อีกกล่องหนึ่งบ้าง
คือเราไม่ใช่มือโปรนะครับ ต้องบอกก่อนในการเลี้ยงไส้เดือนผิดถูกยังไง คอมเมนต์บอกด้วยนะจ๊ะ
เต้าออกมาตัวเดียวให้หมามีดูหมามีดู
โอเคเรามาลองให้พี่กุ้ง โอเค goodbye สถานีไส้เดือน goodbye แล้ว
มาอีกกล่องหนึ่งป๊าป๊า
ไว้ไส้เดือนเมื่อกี้ you drop where เมื่อกี้ตักขึ้นมาไว้สิ
ก็กลับเข้ามากับ
โอเค so I give it to พี่กุ้งแล้วนะ
ว่ายังฝาอันนี้บ้าง
No, we have to give it to พี่กุ้งก่อน Here, this one.
ทำไม โอเค
โอเค โอเค ตัวแรกนะครับที่จะ sacrifice ให้พี่กุ้งนะครับ ได้มีโปรตีนและโตโตพี่กุ้งเจอปุ๊บพี่กุ้งก็เข้ามาเลยครับ
ไหนอยู่ไหน
นี่ไง นี่ไง
อ่ะ What are you doing, Cheetah?
โอเค for the other one เอามาตัด เดี๋ยวตัดออกนะ อันนี้ต่อ
เยอะเหมือนเหมือน
เดี๋ยวดูนะ ไส้เดือนมันจะสามารถมุดดินได้เร็วมากเลยใช่ไหมต้า
ป๊าป๊าอยากให้ป๊าป๊าเทไปเลย
ใช่ไหมครับ ดูนะ one two three เทเลย ดูนะ ใช้เวลานานแค่ไหนในการลงไปในดิน โอเค อ่าอะไร ชิต้าหลอนนะครับ ชิต้าเริ่มมีอาการหลอน อ่าอะไร อ่าอะไร อ่าอะไร
อันนั้น
แอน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 แล้วอยู่มาอ้าอ้าอ้าอะไรแล้ว นี่คืออาหารนะครับ เดี๋ยวเราจะฉีกเล็กๆ ฉีกเล็กๆ อ่า เนี่ยวางเข้าไปเนี่ย โอเค ปักลงไป นั่นแหละ วางให้ เนี่ยไส้เดือน มีอาหารกิน แค่นี้แหละครับ วิธีการเลี้ยงไส้เดือน ถูกผิดยังไง มีคำแนะนำเพิ่มเติม แนะนำมาได้นะครับ อยากให้ subscribe เพื่อมาช่วยแนะนำการเลี้ยงกันก็ดีนะครับ subscribe กันมาเยอะๆนะครับ โอเคไหมครับ ชีต้าครับ subscribe อย่าลืม subscribe ช่องชีต้าด้วยนะครับ บอกสิ ชีต้า look at mommy <laughs> กำลังยุ่งนะ โอเคพอ โอเคพอละ อ่ะ โอเค bye bye ทุกคน เสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว เอาของไปทิ้งได้แล้ว Where you go? Don't do that. อ๋อ จะล้างเฉยๆ